สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะครับ อันนี้จะอยู่ในหัวข้อของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ตัวโจทย์เนี่ยครับสั่งให้เราแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งย่อย หนูจะเห็นครับว่าพหุนามตัวนี้ครับ มันถูกออกแบบโจทย์มาเพื่อเอื้ออำนวยในการใช้กำลังสองสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นหน้ากำลังสองใช่ไหมครับ บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วหนูจะเห็นว่าเนี่ยครับ มันมีพจน์ที่ทำไมกันครับ เหมือนกันแบบนี้ เราสามารถใช้กำลังสองสมบูรณ์ในการแยกตัวประกอบได้ ดีกว่าการไปกระจายนะครับ ให้อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c ครับ เพราะมันจะยุ่งยากมากกว่า อ่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ มา เก้า x กับเก้า คูณกับ x บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสองบวก สามสิบ คูณกับ x บวกสอง โจทย์ยาวมากนะครับ บวก ยี่สิบห้า ครูขอเลื่อนนิดนึง ทีนี้ครับ เด็กๆก็ต้องจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ครับ กำลังสองสมบูรณ์ได้ เนาะ นี่ดูครับว่าพจน์กลางเป็นบวกใช่ไหม อันนี้คือพจน์หน้า พจน์กลาง พจน์หลังนะครับ พจน์กลางเป็นบวกแสดงว่าต้องใช้สูตรที่เป็นบวกคือหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองจะเท่ากับอะไรครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองครับ สูตรนี้เนาะ โอเคนะครับอ่ะทีนี้ วิธีในการทำนะครับ คือเราต้องจัดรูปสมการตัวนี้ครับ จัดรูปโจทย์นะครับ ให้เหมือนกับสูตรทางด้านซ้ายมือ ทีนี้ดูพจน์แรกก่อน พจน์แรก ถามว่าพจน์แรกเป็นตัวหน้ายกกำลังสองหรือยัง เป็นตัวหน้ายกกำลังสองหรือยัง ยังถูกต้องไหมครับ ยัง เพราะตัวที่ยกกำลังสองอยู่มีเพียง x บวกสอง เก้านี้ไม่ได้ถูกยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยครับให้เป็นกำลังสอง ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยให้เป็นก้อนก้อนเดียวที่ยกกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้องเปลี่ยนเก้าให้ครับ ให้เป็นจำนวนเต็มบวกใดครับ ที่ยกกำลังสองแล้วได้เก้า จำนวนเต็มบวกใดครับ ที่ยกกำลังสองแล้วได้เก้า จำนวนนั้นคือ สาม ถูกไหมครับ มันก็จะเป็นสาม แล้วก็ x บวกสอง ทั้งหมดนี้ยกกำลังอะไรครับ ยกกำลังสอง โอเคนะ ถ้านักเรียนลองใช้สมบัติของเลขยกกำลังครับ กระจายกำลังเข้าไป แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นสามกำลังสอง ก็ได้เก้า กระจายกำลังสองเข้าไป ก็จะเป็น x บวกสอง ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ อันนี้เรามาทบทวนนะครับต้องให้เท่ากันเนาะ อ่ะ ทีนี้มา นี่เราได้ตัวหน้านะ ตัวหน้าของเราก็จะเป็นสามคูณกับสอง เอ้ย สามคูณกับ x บวกสอง ถูกไหม อันนี้คือตัวหน้านะครับ นี่คือตัวหน้า ต่อมาต้องอะไรครับบวก ใช่ไหมบวก ตามสูตรนะครับบวก ตามสูตรนะบวกสองหน้าหลังใช่ไหมบวกสอง ตัวหน้าของเราคืออะไรครับตัวหน้าของเราคือก้อนสีเหลืองนี้เลยถูกไหมมันก็เขียนเลยครับหน้า อันนี้คือหน้า ครูขอขยับย่อนิดนึงเนาะ หน้านะครับต่อมาครับตรงนี้ต้องเติมอะไรครับเติมหลังถูกไหมหลังต้องเป็นเลขอะไรครับนักเรียนก็ดูเหมือนเดิมครับพจน์กลางถูกไหมอันนี้คือพจน์กลางนี่คือพจน์กลางเห็นไหม พจน์กลางเนี่ยมี x บวกสองเหมือนกันแล้วใช่ไหม x บวกสองเหมือนกันแล้วเนาะเหมือนกันแล้วเพราะนั้นก็พิจารณาที่ทำไมเลยครับพิจารณาที่สามสิบถูกไหมครับ พิจารณาที่สามสิบ พจน์กลางจริงๆก็เป็นสามสิบถูกไหมอันนี้มีสองคูณอยู่กับสามเขียนติดกันคือคูณกันนะสองคูณอยู่กับสามเป็นเท่าไหร่เป็นหกถูกไหมครับต้องเติมเลขอะไรครับสองคูณอะไร ไอ้หกคูณอะไรครับแล้วได้สามสิบ หกคูณ ห้าถูกไหมครับแสดงว่าอันนี้เติมห้า แสดงว่าห้าเป็นตัว หลัง ถูกต้องไหม ห้าเป็นตัวหลังนะครับ จากนั้นตามสูตรเลยเราต้องบวกอะไรต่อครับบวกหลังกำลังสองก็บวก ห้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสอง โอเคนะมันก็จะกลายเป็นครับเนี่ยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โอเคจากนั้นนักเรียนก็แทนในสูตรได้เลยครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนี่ยต้องได้เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวหน้าของเราคืออะไรครับคือสีเหลืองถูกไหมครับหน้าของเราคือก้อนสีเหลืองถูกไหมเพราะนั้น หน้าของเราก็คือ สาม x บวกสอง นี่คือหน้า นี่คือหน้าถูกไหมครับ นี่คือหน้าตอนนั้นบวก หลังของเราคืออะไรครับหลังของเราคือห้าถูกไหมครับสีฟ้า หลังของเราคือห้า หลังของเราคือห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้นะเนี่ย หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันจะได้เป็นหน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลัง สอง โอเคนะแบบนี้ถูกไหมครับอ่ะทีนี้เราก็มาดำเนินการภายในวงเล็บเนี่ยครับมีอะไรที่ดำเนินการได้บ้าง ดำเนินการได้ต่อบ้าง ก็จะมี นี่ใช่ไหมครับสามกระคูณกระจายเข้าไปแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ เนาะใช้เรื่องการคูณพหุนามธรรมดานะครับเพราะนั้นก็ คูณเลยครับ สามคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ สาม คูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ ถูกไหมสามคูณสองได้ หก แล้วก็บวกห้าเหมือนเดิม โอเคนะ อันนี้นะครับก้อนสีเหลืองเนี่ยพอทำกระจายสามเข้าไปปุ๊บจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหก จากนั้นครับกำลังสองด้วย จากนั้นครับ หกกับห้าบวกลบกันได้อีกถูกไหมครับหกกับห้าบวกลบกันได้อีกก็บวกเลยครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลัง สอง โอเคนะถ้าเราใช้เป็นก็จะไม่ยากนะครับแต่อย่าพลาดตรงที่ว่าก้อนหน้าเนี่ยครับ มันไม่ใช่หน้ากำลังสองนะตัวที่ยกกำลังสองอยู่มีเพียง x บวกสองเท่านั้นนะครับจะต้องเปลี่ยนให้ทั้งหมดเนี้ย เป็น เลขยกกำลังสองนะครับเราใช้สมบัติเลขยกกำลังมาช่วยด้วยนะ โอเคนะครับ ไปข้อถัดไป ข้อที่สองนะครับก็ลักษณะเดิมเนาะก็สิบหกกำลังหก สิบหกเฮ้ยหก สิบหก x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบ ห้าสิบหกคูณกับ x ลบหนึ่ง บวกสี่สิบเก้า นะครับ พจน์กลางเป็นลบแสดงว่าสูตรที่เราต้องใช้คือ หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองลบ สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับในสูตรที่ต้องใช้เนาะ นะครับเพราะนั้นเราต้องปรับโจทย์ตัวนี้ครับให้อยู่ในรูปสมการให้อยู่ในรูปสูตรตัวนี้ทางด้านซ้ายมือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ทางด้านซ้ายมือ โอเคนะทีนี้สามนะครับข้อสามเป็นเด็กมองแวบแรกว่าครูครับตัวนี้เป็นสองเราจะเปลี่ยนอย่างไรล่ะให้มันเป็นจำนวนเต็มบวกใดที่ยกกำลังสองได้สอง ติดรูทหรือเปล่าอันนี้เรามาดูกันนะครับ อ่ะทีนี้เจอโจทย์นะครับพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าสูตรที่เราต้องใช้คือ หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะได้เป็น หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมครับ อย่างนี้ อ่ะนี่ครับมาเริ่มทำมาเริ่มทำกัน นะครับโจทย์บอกว่าเป็นสองคูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะครูขอเลื่อนนิดนึงนะ ต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะครับ ลบ แปด คูณกับ x บวกหนึ่ง บวกแปดบอกครูครับ ผมพยายามปรับให้ตัวโจทย์เนี่ยครับเหมือนกับสูตรทางด้านซ้ายมือนี่แล้ว แล้วผมรู้ครับว่า ตรงเนี้ย x บวกหนึ่งเนี่ยมันยกกำลังสองอยู่ไม่รวมสองด้วยและจะต้องเปลี่ยนสองเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มบวกใดที่ยกกำลังสองและได้สอง ซึ่งครูครับมันไม่มีจำนวนเต็มนั้นมันมีคือรูทสอง นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมองไอเดียแบบนี้ครับนักเรียนต้องมองภาพรวมครับเนี่ยครับสอง แปด แปดเนี่ย นักเรียนสามารถดึงตัวร่วมได้ไหม ใช้คุณสมบัติแรกของการแยกตัวประกอบครับ สามารถดึงตัวร่วมได้ไหมเพราะข้อที่ผ่านมานะครับเด็กๆถ้าสังเกตดู สิบหก ห้าสิบหก สี่สิบเก้าเนี่ยสามตัวนี้จริงๆแล้วจะไม่สามารถดึงตัวร่วมได้ถูกไหมครับ เลยต้องคิดไปแบบนี้แต่ถ้า มันสามารถดึงตัวร่วมได้เราก็ควรดึงตัวร่วมเพื่ออะไรครับเพื่อลด ปริมาณเลขที่เราต้องคิดเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นสอง แปด แปดนะครับจำนวนเต็มบวกใดที่หารทั้งหมดครับ ที่สูงที่สุดที่หารทั้งหมดคือเลขสองถูกไหมดึงสองออกมาครับดึงสองมาเพราะฉะนั้นด้านในครับก็จะเหลืออะไรครับ พจน์แรกดึงสองออกไปแล้วก็จะเหลือ x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ลบ ดึงสองออกจากแปดแล้วครับดึงสองออกจากแปด สองคูณสี่ได้แปดใช่ไหมดึงสองออกไปเหลือ สี่ คูณกับ x บวกหนึ่ง เช่นเดิมครับบวกแปดดึงสองออกไปแล้วก็จะเหลือแค่บวก สี่ แล้วนักเรียนก็จะเห็นครับว่าในวงเล็บเนี้ยก็คิดตามปกติ เห็นไหมครับคิดตามปกติ โดยก็คือใช้กำลังสองสมบูรณ์เนาะก็เป็นครับเท่ากับ ปรับตัวนี้ครับปรับตัวนี้ให้ตรงกับกำลังสองสมบูรณ์ ปรับตัวนี้ครับให้ตรงกับกำลังสองสมบูรณ์ ก็ปรับครับเปลี่ยนเป็น สองนี้ยังเหมือนเดิมเนาะสองอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหน้า กำลังสองตัวหน้าแสดงว่าตัวหน้าของเราคือ x บวกหนึ่ง แล้วก็ลบ สามสูตรครับก็เป็นลบอะไร ลบสองหน้าหลังใช่ไหมครับลบ สอง หน้าของเราคือ x บวกหนึ่ง หน้าของเราคือ x บวกหนึ่ง หลังครับหลังต้องเป็นอะไรนักเรียนก็ดูพจน์กลางครับ พจน์กลาง x บวกหนึ่งมีแล้วใช่ไหมมันต้องเป็นสี่ใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นสองมันต้องเป็นสี่แต่ว่าด้านนี้เป็นสอง สองคูณกับอะไรครับได้สี่ สองคูณ สองแสดงว่าสองตัวนี้เป็นหลังครับ เป็นหลัง นะเพราะนั้นครับต้องตามด้วยอะไรครับบวกหลังกำลังสองใช่ไหม บวก สองกำลังสอง นะ แล้วจากนั้นครับในวงเล็บใหญ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันตรงกับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ยัง ตรงยัง ตรงแล้วถูกไหมครับมันคือ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันคือ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โอเคนะ เพราะนั้นครับนักเรียนสามารถเปลี่ยน เป็นอะไรได้ครับเข้าสู่เลย เปลี่ยนเป็น หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคแต่มีสองไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมถูกไหมสองที่อยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับแต่ในวงเล็บเนี้ย ในวงเล็บเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นนะเพราะนั้นครับ ก็ มาเลย หน้าของเราคือ x บวกหนึ่ง นี่คือหน้า ลบ ไม่ใช่หน้าบวกครับขอโทษตะกี้ก็เป็นหน้าลบเนาะหน้าลบหลัง หลังคือสอง กำลังสอง เห็นนะแล้วตะกี้กูเป็นบวกเนาะโทษทีนะครับอ่ะเนี่ยมันเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองผลลัพธ์ก็ต้องได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมด ยกกำลังสอง โอเค วันนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูต่อครับว่าในวงเล็บนี้มีอะไรสามารถทำได้บ้าง อันนี้สามารถสีเหลืองนี้สามารถเปิดวงเล็บได้เลยนะครับเปิดวงเล็บได้เลยก็ สอง คูณกับ x บวกหนึ่งลบสองทั้งหมดกำลังสอง ส่งเล็บได้เลยเพราะนั้นเอาหนึ่งกับลบสองได้เลยครับหนึ่งลบสองได้ เท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งก็เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองครับ เสร็จแค่นี้เอง โอเคนะถ้ามันสามารถดึงตัวร่วมได้นักเรียนดึงตัวร่วมมันก่อนนะครับดึงตัวร่วมมันก่อน โอเคนะต่อนะครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะ ลองดูโจทย์ก่อนครับว่านักเรียนจะสามารถทำอย่างไรดีถึงจะสะดวก และ สบายนะครับอ่ะแล้วก็บอกครูครับนี่ไงสบายเลยสิบหกเปลี่ยนได้ผมก็เปลี่ยนเป็นสี่ ได้ไหม ได้นะครับนักเรียนสามารถทำแบบนั้นก็ได้ แต่ทีนี้ครูจะให้ดูครับสิบหก สี่สิบแปด สามสิบหก มีอะไรที่ดึงได้ครับ มีอะไรที่ดึงได้ จำนวนใดที่หารได้ทั้งจำนวนใดที่จำนวนเต็มบวกใดที่มากที่สุดที่สามารถหารได้ทั้งสิบหก สี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหก จำนวนนั้นคือจำนวนใดเอ่ย บวกสามสิบหกเท่ากับ จำนวนใดครับ คือสี่ใช่ไหมคือสี่ ทีนี้ครับครูจะมองไอเดียว่า นักเรียนก็สามารถทำตามปกติได้เลยนะถ้านักเรียนจะมองว่าเป็นสี่ แล้วก็ x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เพราะพจน์หน้าในครับสิบหกเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น สี่กำลังสองได้มีจำนวนที่จำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสองได้สิบหกสามารถหาได้ไม่เหมือนข้อสามที่มันเป็นไม่เหมือนข้อสามที่มันเป็นสองใช่ไหมไม่เหมือนข้อสามที่เป็นสองที่มันหาไม่ได้แต่ทีนี้ครับ เพื่อความสะดวกเพื่อความสะดวกในการทำงาน นะในการแก้ปัญหา อยากให้นักเรียนมองก่อนครับว่าอะไรที่สามารถอะไรที่สามารถ หารได้ทั้งสิบจำนวนเต็มบวกใด ที่มากที่สุดที่สามารถหารได้ทั้งสิบหก สี่สิบแปดและก็สามสิบหก เพื่อที่จะดึงตัวร่วมดึงเลขนั้นออกมาแล้วเหลือตัวเลขในวงเล็บที่จะง่ายและสะดวกในการคำนวณนะครับเพราะนั้น ดึงอะไรออกมาดี เลขอะไรครับที่สูงสูงสุดที่หารได้ สี่ถูกไหมครับดึงสี่ออกมาเลยสี่ ดึงสี่ออกมาเพราะฉะนั้นดึงสี่ออกมาครับดึงสี่ออกจากสิบหกก็เหลือสี่ สี่ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง บวก ดึงสี่ออกจากสี่สิบแปดครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สิบสองถูกไหมก็ x ลบสอง บวกดึงสี่ออกจากสามสิบหกครับ ได้เท่าไหร่ครับ เก้าถูกไหม เก้า สี่ สามสิบหกเนาะได้เก้า เห็นไหมครับแล้วเราจะประหยัดเวลาหรือประหยัดแรงในการแก้ปัญหามากกว่าโอเคอย่างน้อยเลขในวงเล็บเนี้ยที่ต้องทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์มันก็จะน้อยกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสามารถ ดึงตัวร่วมได้ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็มาลุยกันเลย ก็ดูครับพจน์กลางเป็นบวกใช่ไหมสูตรนักเรียนน่าจะคล่องแล้วนะครับเนาะสบายก็เป็นหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แบบนี้ อ่ะมาเริ่มทำเลยเพราะฉะนั้นเท่ากับ สี่ยังเอาไว้เหมือนเดิมถูกไหมครับสี่ด้านหน้าเอาไว้เหมือนเดิม จากนั้นครับทำด้านในครับปรับรูปให้ตรงกับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่อยู่ซ้ายมือ ปรับรูปเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ ตัวที่ยกกำลังสองอยู่ มีแค่ x ลบสองเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคำว่าหน้าเนี่ยไม่ใช่สี่คูณกับ x ลบสองนะ ต้องเปลี่ยนสี่ด้วยใช่ไหมจำนวนเต็มบวกเลยครับยกกำลังสองได้สี่ จำนวนเต็มบวกนั่นคือ สองถูกไหมครับอ่ะ นั้น อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็นสองคูณกับ x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้วงเล็บนอกเนาะ นี่นะครับ แล้วก็บวก ถูกไหมตรงตามสูตรเลยตัวหน้าของเราก็จะเป็นก้อนนี้ครับตัวหน้าของเราเป็นก้อนนี้ ตัวหน้าบวกสองหน้าหลังก็สอง สอง ขอขยับนิดนึง บวกสอง หน้า หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหมเอาตัวหน้ามาใส่ใช่ไหมครับตัวหน้าของเราคือตัวนี้ ก็นำมาใส่ สองคูณกับ x ลบสอง แล้วก็หลัง หลังต้องเป็นเลขอะไรหนูก็ดูพจน์กลางครับนี่คือพจน์กลาง พจน์กลาง มันมี x ลบสองเหมือนกันใช่ไหมมันมี x ลบสองเหมือนกันแต่อันนี้ มีสองคูณสองอยู่คือสี่ อันนี้มี สิบสอง สี่คูณอะไรได้สิบสองครับเพราะเราจะต้องทำให้พจน์กลางเนี้ยมีค่าเท่ากัน สี่คูณอะไรได้สิบสองครับสี่คูณ สามเพราะนั้นใส่ สาม เพราะนั้นเราจะได้แล้วครับว่าเนี่ยคือสามคือตัวหลัง เห็นนะเนี่ยครับคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง ต่อไปต้องบวกอะไรครับตามสูตรเลยต้องบวก หลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสองคือบวกอะไรครับ ตัวหลังเราคืออะไรคือสามใช่ไหมก็บวกสามกำลังสอง ตัวหลัง โอเคนะครับอ่าวงเล็บปิด นะครับเพราะฉะนั้นด้านในนี้คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับเปลี่ยนเป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม เนี่ยครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเปลี่ยนได้เป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ถูกไหมอ่ะ สี่เหมือนเดิม ตัวหน้าของเราคืออะไรครับ ต้องเปลี่ยนเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม หน้าของเราคือ สีเหลืองตรงนี้ใช่ไหมครับก็ลอกออกมาสองคูณกับ x ลบสอง บวกหลังคืออะไรครับ หลังคือสามใช่ไหมก็บวกสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง นะเนี่ยครับคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้เป็นหน้า บวกหลังทั้งหมด ยกกำลังสอง เห็นนะ ภาพดีเลยนิดนึง นะครับอ่ะ ทีนี้ครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนก็ทำในวงเล็บนี้ครับ ดำเนินการในวงเล็บใหญ่นี่เลย นี่นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอะไรทำได้ครับในวงเล็บใหญ่ คือ กระจายสองคูณเข้า สองคูณเข้า เห็นนะครับ สี่ด้านนอกยังเหมือนเดิม สองกระจายเข้าไปครับ สองคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ สองคูณลบสองได้ลบสี่ แล้วก็บวกสามเหมือนเดิม ทั้งหมดกำลังสอง เห็นไหมครับนี้ก็ดูครับว่าอะไรสามารถดำเนินการได้อีกครับลบสี่บวกสามทำต่อได้อีกเนาะเพราะนั้นก็จะเป็นอะไรครับ สี่คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง เสร็จแล้ว นะครับไม่ยากนะถ้านักเรียนจำสูตรได้จัดรูปเป็นค่อยๆทำค่อยๆเขียนค่อยๆคิด ไม่มีอะไรยากเกินไปครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะบ๊ายบาย